เรียบร้อย เปลี่ยนใส่ชุดนอนเรียบร้อย สวัสดีผอ.ตื่นมาพอดีเลยจ้า สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ สวัสดีตอนเช้าเมืองไทยนะคะ เปิดเบิง3 มือว่า มาย่าง FC ก็ตาม คักงึดเนาะ <laughs> เอาเมามอยไง กลายเป็นติดไปแล้วติดไปแล้ว แม่ขอ เฮาไปหลายอยู่หลายหลายบวกอยู่ หลายบวกอยู่ แต่ว่าก็ค่อนข้างสดชื่นพอสมควรเพราะว่า ตอนแรกคิดว่าโอ้ยทำงานถึงเที่ยงคืนนี้คงจะแบบ กลับบ้านมาคงตาปิดแต่ ก็ถือว่าตื่นเยอะอยู่นะ <laughs> แม่ มากินกาแฟเช้าผอ ไม่เห็นมันโพสต์ขอโทษเลยผอ จะบอกอย่างนี้แม่จะบอกงี้ว่า ที่นาง ยังไม่โพสต์ขอโทษอ่ะ คือที่จริงมันทาง Facebook อ่ะมันทำได้อยู่ แต่หนังสือพิมพ์อ่ะต้องรอเพราะว่า คำพิพากษามันยังไม่ออกมันต้องรอศาล คือศาลเขาออกมาอ่านคำพิพากษาแต่ว่า เอกสารน่ะ มันยังไม่ออกมันต้องรอ นะคะ แต่การโพสต์ผ่านโซเชียลมันทำได้เลยแต่ว่านางไม่ทำยังไม่ทำ นะคะ เปิดรับบ่อยจ้ะ กลัวเสียหน้าใช่ไหม มันกลัวอยู่แล้วแหละเพราะอีเนี่ยมันเป็นคนไม่ยอมคน เพราะฉะนั้นน่ะ อีเนี่ยแบบ ถ้าจะให้มาทำอะไรอย่างนี้มันเสียศักดิ์ศรีไง เสียมาก เสียแห้ง เพราะฉะนั้นนางก็ไม่อยากทำอ่ะ นางไม่อยากเห็น มัน อุ้ยเขาเป็นสาวมั่น ถ้าจะให้เขามาทำอะไรเงี้ยไม่ได้ แต่ ก็น่าจะแพ้ทุกคดีอะ เนาะก็น่าจะแพ้ทุกคดี ไม่น่าจะมีชนะนะ ไม่น่ามี นะคะ ไม่ได้เรียกว่าศักดิ์ศรีกลัวเสียหน้ามากกว่าจ้ะ ก็กลัวเสียหน้าเลย คิ้วอย่างสวยขอบคุณค่ะ มันจริงๆผอ.รอเคสตาจ้อยกับเคสผอ.ให้มันหวบลงครั้งเดียวเลย รอดูเลยแม่ บอกเลยว่ามันมาก มันมากมันมีความ พลิกแพลงมันมีความ ไม่เป็นไปตามที่เราวางแผน ว่ามันมีเยอะแต่ตอนนี้พูดไม่ได้นะคะ ตอนนี้พูดไม่ได้บอกเลย กำลังอยู่ใน ขั้นตอน เนาะ แต่บอกเลยว่า ถ้าวันนั้นที่มันเสร็จแล้วอะ ถึงจะเล่าให้ฟังได้ เพราะถ้าเราเล่าตอนนี้มันก็จะมาจอบมาแอบฟังไง แอบฟังมันรู้แล้วมันก็จะเอาไปโน่นนี่นั่น นะ จะบอกเลยนะทุกคน เวลาเม้นอะเม้นระวังนะ เพราะนางมาส่องเม้นทุกวันนะ มันจะมีทีมงานแล้วก็มาแคปเม้นทุกเม้น เพราะฉะนั้นทุกคนเวลาพิมพ์ ให้พิมพ์อย่างระมัดระวังแล้วก็ อย่า พิมพ์ชื่อโดยตรงนะคะ ระมัดระวังกันเพราะนางเข้ามาแคป นางเข้ามาแคปทุกเมนนะ เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจ โอเคไหม พอสุดยอดจริง เสียงเบามากหรือเราหูตึง เสียงเบาเพราะเขานอนกันไง แหกปากไม่ได้ <laughs> เคสบอสดนตรีด้วยไหมคะ บอสดนตรี นางยังไม่ฟ้องอะไรเลย บอสดนตรีไม่ได้ฟ้องเลยนะ รอดูวันที่4และวันที่14ค่ะ วันจันทร์นี้ร้อนใจมาก ร้อนใจมากว่า จะออกมารูปแบบไหน ร้อนใจมาก รอค่ะรอมาตั้งหลายเดือนแล้วรออีกไม่กี่วันเองไม่เป็นไร รอเลยรอแม่เพราะระบบศาลมันจะช้าหน่อยแม่ ไม่สิซา ตื่นมาเห็นไลฟ์พอดี สวัสดีค่ะ morning ค่ะแม่กดไลค์ให้แล้วนะคะผอ.ขอบคุณค่ะแม่ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้แน่เด้อวันนี้ไม่มีเลือดฝาดนะคะเอาเดี๋ยวเอาเลือดฝาดปะที่ส่งในแชทหน่อยใครอ่ะ อ๋อเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวดูให้นะคะ ทำกับข้าวให้สามีไปวัดวันพระเปิดมาเจอพอดีเลย วันนี้วันพระ วันนี้วันพระ ก็ของจะแรงนิดนึงค่ะ เนาะ อาจจะมีเรื่อง แรงๆเกิดขึ้นก็ได้ ก็ไม่รู้เนาะ ก็รอดูนะคะ ว่าจะเกิดขึ้นไหม โอ้ย ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น คดีตาจ้อยก็เขาก็ไม่ได้ออกมาเปิดรายละเอียดด้วยสิ แต่เดี๋ยวผอ.ไปสืบมา เดี๋ยวผอ.จะไปสืบนะคะ เดี๋ยวสิไปสืบ แม่คิดว่าทนายฝั่งผัวใหม่จะเลิศไหมคะ ไม่เลิศค่ะ มันก็เป็นพวกมิตร เหมือนกันค่ะ เป็นพวกมิตร ผัวใหม่มันก็เอาค่าหัวค่ะ ผัวใหม่มันก็เอาค่าหัวจ้ะ ใช่ไหม เอาค่าหัวมันจะเป็น พวกนี้มันคิดทุกดอก ขี้เหนียวจะตาย ได้สุดอกจ้ะ ฟองดูฮีเปิดมูลนิธิ แล้วนะคะ อ๋อ เอานางเปิดมูลนิธิแล้ว ก็ให้นางเปิดไปเถอะ นางกะซอยคนดีอยู่ดอก อันบักซ่องอ่ะ ก็คือนางก็ช่วยไปจริงไปจังอ่ะ ก็ นั่นแหละ จัดไป แต่ก็ทำให้มันถูกต้อง ทำให้มันถูก ทุกอย่างมันจะได้แบบไม่เป็นปัญหา แค่นั้นแหละ ความโปร่งใสต้องมี แต่ทนายตาจ้อยเก่งนะ ความรู้ค่อนข้างแน่น คือจะบอกว่า เป็นทนายอ่ะต้องนิ่ง ต้องนิ่งมาก คือไม่พูดอะไร เพราะการที่เราพูดอะฝั่งตรงข้ามเขาจะจับ แล้วเขาจะ รู้ว่าเราจะเล่นอย่างอะไรยังไง เพราะฉะนั้น นิ่งได้ก็ดี นิ่งแบบนิ่งไปเลย ถ้าคุณเป็นทนายโซเชียลอ่ะ มันจะแบบ เป็นข้อเสีย เอาจริง เพราะว่าออก คดีที่ดินออกมาโพสต์แบบนั้นอ่ะ สุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยง ทนายด้วยกันนะเขาจะรู้เขาจะอ่านออก เป็นวิธีที่นางเลือก ลงโทษ ซอง เชื่อเถอะคดีตาจ้อยถ้านางแพ้นางจะยื่นอุทธรณ์อีก ก็ยื่นอุทธรณ์อยู่แล้วนางยื่นอุทธรณ์ทุกอัน ยื่นทุกอัน ขายรถมอไซค์ด้วย1 ล้าน คือ จะบอกว่า อ๋ออันนั้นจริงค่ะหลังๆโพสต์ให้เขารู้ทัน ใช่อย่าโพสต์ อย่าโพสต์เด็ดขาด อย่าโพสต์ ยิ่งโพสต์ก็ยิ่งจับทางเราได้ เงียบเงียบ เงียบ เงียบถ้าเงียบแล้วเขาจะไม่รู้เลยว่าเราจะเล่นแบบไหน เหมือนแม่เลยเห็นเขาออกมาโพสต์รู้สึกไม่สบายใจ มันแบบ ถ้าอยู่ในวงการนี้ด้วยกันน่ะจะรู้เลยว่าการออกมาโพสต์ แบบนั้นมันคือแบบ มัน ไม่รู้จะพูดไงอะ แต่ถ้านางชนะนางจะ โพธนาเหยียบฝั่งตาจ้อยลอยหน้าลอยตา มั่นโหนกให้เราหมั่นไส้อีก มันก็ต้องมีวันของนางบ้างแหละ แต่ก็จะมีได้นานเท่าไหร่ล่ะ Good morning sister Good morning ค่ะ ถ้าการเป็นทนายอ่ะ การที่เราไม่โพสอะไรคือดีที่สุด ปกป้องทั้งตัวเราและทั้งลูกความด้วย เขาจะได้ไม่ เขาจะตามเฮาบ่ทันน่ะ ดีไม่ดี แต่ก็รอดูฝีมือ ทนายนะคะว่าจะอะไรยังไง เหลือ เพราะว่าฝีมือทนายก็ไม่ได้เห็นแบบเยอะไงก็เห็นแต่ ส่วนมากก็คดีไอ้น้อง รอกอ คดีอื่นๆก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ค่อยเห็นปานไหน แต่เลยแบบ ก็รอดูผลงานว่าจะอะไรยังไง แต่ก็อย่างที่บอกว่าล่าสุด อีมาลีมันก็ เพิ่มมาอีกหนึ่งคดี เดี๋ยววันนี้ต้องรอดู ว่าจะมีอะไร รอฟังข่าวหลังบ้าน กำลังแบบ งงเงียงงเงียหาข่าวหลังบ้านอยู่แม่ เจ้านักสู้อีหลีเด้อเลดี้ณตอนนี้ เที่ยงคืน50ข่อยกำลังจะไปนอนเดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วแม่ ไปยื่นฟ้องเท็จศาลพับเลยเพิ่ม ใช่ไหมคะใช่ ก็พับแน่นอนนะ พับแน่นอน คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะค่อนข้างยากมาก หนูไปนอนเถอะลูก เดี๋ยวก็จะไปแล้วแม่เดี๋ยวจะหมดขวดแล้ว ที่ปรึกษา มาลีคือพ่อผัวกับ ลบ ใช่ ที่ปรึกษา แบบอันยิ่งใหญ่เห็นไหม ไปศาลก็ไปนั่งฟังด้วยเขาจะแบบไปทำคะแนนไง พ่อลิเกไปทำคะแนนแบบ แบบหนูก็แบบเป็นลูกของพ่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แบบทำให้เหยื่อตายใจไง ทำให้เหยื่อตายใจว่าโอ้ยเขารักเขาแบบ ทุ่มเทเนี่ยเขาแบบถ้าลูกเป็นอะไรพ่อก็เป็นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าลูกเจ็บพ่อก็เจ็บ ตอเหล ตอแหลชิบหาย อังกฤษจะเที่ยงคืนใช่ค่ะอังกฤษจะเที่ยงคืน สวัสดีจ้ะลูกพอดีแม่ตื่นเช้าเจอลูกกำลังไลฟ์แม่ได้ แต่ดูแม่ไม่เคยคอมเมนต์วันนี้แม่เจอไลฟ์สดปกติแล้วแม่จะดู ย้อนหลังตลอดขอบคุณค่ะแม่ สวัสดีคนสวยลุยเดินหน้าต่อไปเป็นกำลังใจให้เด้ออีหลาคนเก่งขอบคุณค่ะแม่ค่ะ ไม่มีถอยค่ะสู้มาแล้วก็เข้าปีที่2แล้วนะคะ เข้าปีที่2แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้กลัวอะไรค่ะ เนาะ มากดไลค์ให้ตลอดเด้อถึงสิบ่ได้คอมเมนต์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเข้ามากดไลค์เข้ามาดูช่วยดูคลิป นะคะ ไม่ข้ามโฆษณาก็คือแค่นี้ผอ.ก็ขอบคุณมากแล้วแม่แม่จ๋า เงินที่ได้มาก็ อย่างที่เห็นเลยว่าก็เอาไปสนับสนุน ลูกๆไก่นะคะ ไปซื้อไป แจกมาไล่แน่ไปอัน ส่งเขาส่งน้ำแน่สินะซื้อบัตรกลุ่มปิดแน่ นั่นแหละก็อย่างที่เห็นเลย ก็ล่าสุดกลุ่มปิดก็ สั่งข้าวกล่องไป100กล่องนะคะ สั่งข้าวกล่องไป100กล่อง ไม่ใช่ใช่ป่ะ105 100กล่องแล้วก็ EP ก่อนหน้านั้นก็สั่งไป50กล่อง แล้วก็บัตรอีก10ใบ โอ้ ก็เนาะเห็นไหม ก็ไปทำก็ไปอุดหนุนลูกๆนี่แหละ ก็สิ่งที่ได้มามันก็เวียนคืนไปนะคะ มากดไลค์ให้ตลอดไม่อยากจะคิดเลยนะถ้าติดคุกนี่สมบัตินางจะเป็นยังไง ไม่เหลือค่ะไม่เหลือมันไม่เหลือหรอก ไม่เหลือ มันไม่เหลือเพราะว่า จะถูกยึด ถูกสอบสวนถูก โอ้ยจิปาถะ จะถูกอะแม่ เพราะฉะนั้นแบบ ออกมาจากคุกจะแค้นกว่าเดิมหรือเปล่าหรือจะสำนึก แค้นกว่าเดิมค่ะ แค้นกว่าเดิมไม่มีคำว่าสำนึกค่ะ ไม่มีหรอกแม่รุ่นนี้แล้วไม่มีหรอก ยังไงก็ไม่มี เชื่อสิ ก็ต้องรอดูกันต่อไปแม่ โอ้เดือนนี้ขึ้นศาลสองศาล ขึ้นของตาจ้อยกับของเลดี้โอ้ยอยากให้ถึงวันจันทร์เร็วๆจังเลยอะ อยากให้ถึงวันจันทร์ โอ้ย วันจันทร์วันจันทร์ ไม่ให้รักพอได้ไง ใช่ไหมแม่ อุตส่าห์สู้มาจนขนาดนี้แล้ว ถ้าใครบอกว่าไม่รักนี่ เคืองนะ เคืองจริงนะ เคืองมาก แม่ซื้อโฆษณาเป็นรายเดือน โดยเฉพาะน้องผอ.เลยนะ อุ้ยขอบคุณค่ะแม่ค่ะแต่ถ้าซื้อโฆษณามันก็จะแบบดูทุกคลิปดูทุกคลิปก็จะไม่มีโฆษณาแม่ ถ้าไม่สำนึกก็เป็นบุคคลอันตรายสิคะอันตรายมาก อันตรายมากค่ะเพิ่งเคยเห็น มั่นจนขึ้นศาล นี่แหละดู แต่ทุกคนเชื่อไหม ตอนไปยืนอยู่บัลลังก์ศาลแล้วเขาพิพากษาออกมา ทุกคนนางต้องไปรายงานตัวทุก3 เดือนนะ คุมแล้วก็ นางถูกคุมประพฤติรายงานตัวทุก3 เดือนแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น ทุกๆ3 เดือนก็คือต้องไปรายงานตัว เหมือนนักโทษเนาะ ขอให้มันแพ้อีกนะคะเอาถ้าแพ้ก็คุกไง รอดูเนี่ยที่มันฟ้องพอมาน่ะ มันจะเป็นแบบไหน ถ้าศาลยกฟ้องมาก็พอฟ้องกลับ พอเล่นกลับ มันก็โดนอีก อีนี่แม่งไปฟ้องที่ไหนก็แม่งไม่ชนะสักอัน ในคุกกี้ ผู้ยอมไม่เหงา ขอให้มันแพ้อีกรอบ มันแพ้อยู่แล้วล่ะยังไงก็แพ้ มันไม่มีทางชนะได้หรอกเพราะว่า อีพวกเนี้ยมันโอ้ย ไม่ได้ ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ได้ตรงนั้นก็เอาตรงนี้ไปแหละตรงนี้กับไปตรงนั้นแบบ มันไม่ perfect อ่ะมันไม่ perfect มันปึก <laughs> สั้นๆง่ายๆและได้ใจความเนาะมันปึก มันปึกแห้งเป็นจังซี่ละ ปึกคักปึกแน่ปึกปอดปึกสาบาน ป้าข้างบ้าน สิไปฮอดใส่มันบอก ชีวิตจะไปถึงไหน อุ้ย ปึกคักปึกเนีย <sighs> สิว่าจังไหนล่ะ น้องแม่ เดี๋ยววันนี้จะไปแหย่รังแตนต่อ จะไปแหย่รังแตนต่อ มันยังดูมั่นหน้าอยู่ค่ะไม่เห็นทำตามคำสั่งศาลเลย มันมีเวลาค่ะมีเวลา30 วันนะแม่นะ ที่จริงคนของประชาชนไม่น่า ชอบค้าความมีแต่เสียกับเสีย สิบางเลยล่ะ เบี้ยวจะพาบักหลาไปอยู่เขมรสาธุ ถ้าทนายผู้ชายที่เห็นรูป ถ่ายด้วยตอนคดีเลดี้มันไม่ได้เก่งนะผอ.ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง แต่เขาเปลี่ยนทีมทนายแม่เขาเปลี่ยน ก็เลยไม่รู้ว่าทีมไหน แต่ วันขึ้นศาลเดี๋ยวก็จะรู้เองว่าทีมไหน แย่เยอะๆเลยดังแตนชอบ <laughs> ดังแตนชอบใช่ป่ะ แย่เดี๋ยวนี้อีเค็มโอ้อีเค็มก็โพสแซะผอ.ใหญ่เลย แซะแม่เอ้ยแซะอยู่นั่นแหละ มันไม่รู้อยากจะแซะทำเหี้ยอะไร จะแซะทำไม ภาษา ไปแม่เดี๋ยวพอขอไปนอนก่อนเด้อ